ครับ กราบนมัสการทุกท่านนะครับ วันนี้กลุ่มของข้าพเจ้า ซึ่งมีพระครูบดิกา สมพงษ์ พระนิพนธ์มหาปุญโญ พระทรัพย์ธนโถและ ข้าพเจ้าพระวุฒิชัยกิติโย จะมานำรายงานวิชา การประชาสัมพันธ์เชิงพุทธ วันนี้เรามาแนะนำ เรามาแนะนำวัดกลางตำบลคลองข่อยอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีโดยสภาพภายนอกของวัดนะครับ คือภายในของซุ้ม ทางเข้าวัด ซึ่งก็มี คำคมที่สมเด็จท่านเคยกล่าวไว้ว่า ลูกเอ๋ย บุญเจ้าไม่เคยสร้างใครที่ไหนจะช่วยเจ้าครับ และนี่คือสนามฟุตซอล โดยงบของประมาณของอบจนะครับ นี่คือ ศาลา อเนกประสงค์ของวัดนะครับส่วนพระอุโบสถหลังนี้ก็ได้ขอวิสุงคามสีมาใหม่เมื่อ สองพันห้าร้อยห้า สร้างเสร็จเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ปิดทองฝังนิมิต สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการก่อสร้างพระอุโบสถนั้นใช้เวลานานถึง สามสิบ ปี ซึ่ง เป็นที่รู้กันว่า วัดกลางแห่งนี้เป็นวัดเล็กๆขาดผู้ที่จะมาอุปถัมภ์ ในการบูรณะสิ่งต่างๆภายในวัด ก็เป็นเรื่องของเจ้าวาดรุ่นใหม่และคณะสงฆ์ รุ่นใหม่ๆที่ต้องดูแล เพื่อให้ได้ความสวยงาม เพื่อให้ เพื่อให้ได้ความสวยงามและก็ความถูกต้องในด้านสาธารณตามหลักของศาสนาเราด้วยนะครับ ภายในบริเวณ ภายภายของอุโบสถ ก็มีให้เห็น ความเป็นระเบียบ พอสมควรกับรอบขอบชิด นะครับ ความสวยงามของศิลปกรรม ยุคใหม่นะครับเพราะว่าตอนที่สร้าง สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยก็ยังเป็นศิลปะยุคใหม่แล้ว แต่ก็ยังมีการปิดทอง แต่ที่สีแดงนั้นเมื่อก่อนนี่จะเป็นชาติเราไม่ได้ทาสีแดงเป็นเป็นชาติ นี่ก็คือภายใน พระอุโบสถ ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างไปจากพระอุโบสถ อื่นๆทั่วไป เพียงแต่ว่าที่นี่ พระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธาน เราไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่เลย ได้นำมาจากพระอุโบสถหลังเดิม ตั้งแต่สมัยเดิมนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสมัย ของเก่าจากสมัยอยุธยาหรือว่าสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ เพราะเราขอวิสงครามสีมาโบสถ์เดิมอยุธยานั้นพัง แล้วขอวิสงครามสีมาใหม่เมื่อ สมัยรัชกาลที่ห้า และขอแล้วหลังจากนั้นก็ทะลุทรุดโทรมไปอีกก็มาขอใหม่แล้วย้ายขยับออกมา ในสมัยรัชกาล ปัจจุบันในพศสองพันห้าร้อยห้า
นี่คือศาล
เพียงตาที่ ชาวบ้านสร้างให้กับ สมเด็จพระพุทธจารย์ตะวันโตทุกปกติเดิมทีอยู่ไปอยู่จะอยู่ใต้ต้นโพนะครับตอนนี้เราพอบรมมูลนะ ใส่พระเอาพระพุทธรูปมาไว้ที่ต้นโพเลยต้องยกศาลไว้ตรงนี้ ครับนี่ก็คือพระพุทธรูปใต้ต้นโพ ต้นโพที่ ว่ากันว่าสมเด็จ พุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่นี่เมื่อครั้งที่ท่านมา ธุดงค์ที่วัดกลางแห่งนี้นะครับ ก็ ส่วนการบำรุงรอบต้นโพนี้ก็ได้อนุเคราะห์จากข้าราชการกองพัน ต่อสู้อากาศยานที่สิบสอง กองทัพเรือนะครับ มาสร้างเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่คือส่วนปรุงแต่ง สระน้ำรอบๆพระยืนอุบาทที่เราจะ ได้ทำเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่มี กำลังจะทำเป็นน้ำตกซึ่ง ก็ต้องรองงบประมาณเดี๋ยวสักเล็กน้อยนะครับ ก็มีเรื่อยๆนะครับประชาชนผู้ที่มา บูชาสักการะไหว้พระกราบขอพร นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนะครับ ครับทีนี้ผมก็จะแนะนำพาท่านเข้าสู่ศาลาการเปลี่ยนใหม่หลังใหม่นะครับเพราะเดิมทีตรงนี้มันเป็นเพียงเพียงแค่ศาลาธรรมธรรมดา หลังจากที่ มีผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคนขึ้นศาลาการเปลี่ยนไม่ไหวเราถึงได้เอาหลังอาคารหลังนี้มาเป็นศาลาการเปลี่ยนแทนซึ่งก็จะมีพระประธาน นะครับ ที่เห็นโดยทั่วๆไป ก็เราวัดวัดกลางเราเป็นวัดเล็กๆนะครับสภาพของ ศาลา ในขณะการทำบุญปกติก็เพียงพอที่รับผู้คน ยกเว้นกรณีเทศกาลก็ต้องตั้งเต็นท์หลายๆเต็นท์ข้างนอกกุฏิสงฆ์
นี่คือ กุฏิ
ซึ่งก็ หลังเนี้ยเป็นหลังที่นานที่นานที่สุด ของวัดวัดนี้ ซึ่งก็บูรณะไม่ได้ ทำได้เพียงรื้อเพราะ สภาพภายในไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ อาจจะใช้วิธีไปเอา ถ้าจะแก้ไขโดยการใช้ รื้อออกมาแล้วก็ซ่อมแซมได้แต่ถ้าจะเอาปรับปรุงตัวนี้ไม่ได้ ให้ช่างหลายคนมาดูแล้ว ซึ่งไม่ค่อยจะ ถูกต้อง
อันนี้นี่นี่เป็นอะไรขิมเก่าหรือ
นี่ครับ นี่คือโบสถ์หลังเก่านะครับโอ้โหย้อนแสง
อ๋อ
โบสถ์หลังเก่า
ประมาณกี่ปีครับ
ตั้งแต่สมัยโบสถ์หลังนี้มาปรับปรุงใหม่เมื่อสองพันห้าร้อยสิบหก แต่ ของเดิมเป็นโบสถ์ สมัยกรุงศรีอยุธยา แล้วก็มา สร้างทับ ขอวิสุงคามสีมาใหม่เมื่อรัชกาลที่ห้า ปัจจุบันนี้เราทำเป็นวิหาร นะครับ ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เราได้เห็นข้างในโบสถ์เนี่ยที่เราก็เอานอกโบสถ์
ครับ นี่ภายนอกวิหารนอกโบสถ์ก็
ครับผม อ่า
รูปทรงการการก่อสร้างก็เปลี่ยนไปจากไม้แล้วก็เปลี่ยนเป็นระแนงเหล็ก แทนนะครับ ซึ่ง พยายามรักษาเอกลักษณ์ของ ของเดิมไว้ให้มากที่สุดนะครับ นี่คือสภาพโดยรอบของ
ก็อุโบสถหลังเก่าวิหาร
ของพระวิหาร ครับ ครับซึ่งจะจะเห็นวิว วิวทั่วๆไป เดิมที เราก็ จะจะพามีกิจกรรมไหว้พระ
โอ้องค์เนี้ยที่ปั้นเนี่ยยืนที่ยืนอยู่เนี่ย
อ่าองค์นี้เป็น ท่าด้วยปูนนะครับปูนปั้น
นานไหมครับเนี่ย
ก็ ประมาณสองพันห้าร้อยสิบหก แต่จริงๆแล้วมีคนมาถวายนะฮะ ไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นที่นี่
ครับ
เป็นปูนซีเมนต์ ก็หลายๆคนก็มากราบไหว้คือพระพุทธรูปนะครับทุกแห่ง เมื่อสำเร็จเป็นพุทธรูปแล้วย่อมมีเทวดาอาศัย ครับ สภาพโดยรวมนะครับรอบๆวิหารภายในนะครับ ก็จะมีที่เก็บ
ของเก่า
ของเก่าซึ่งก็มีให้เหลือไม่มากเนื่องจาก เจ้าวาดท่านรูปเดิมท่านไม่ไม่สะสม <laughs> พูดพูดกันตรงๆว่าท่านไม่ไม่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของอะไรต่างๆครับ ทีนี้
ครับ นี่คือ ประติมากรรม โดยช่างร่วมสมัย ที่ทำขึ้นมาล้อเลียนกับศิลปกรรมย้อนยุค ทางวัดกลางได้นำ มวลสารที่สำหรับทำพระเครื่องของสมเด็จ มาปั้นชีวประวัติของท่าน ในรูปของประติมากรรม ผ่านความนึกคิดของศิลปินคือ ช่างผู้ทำการปั้นนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถจะมาหาดูได้ ภายในวิหารของวัดกลาง
ที่ภายใน ด้านด้านข้างของวัดนะครับ ที่ ก็ยังมีต้นสักต้นยาง ต้นไม้ ร่มรื่นพอสมควร ให้ให้รู้ว่า มีสถานที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งก็ร่มรื่นพอสมควรครับสำหรับเหมาะสำหรับการไปที่ ปฏิบัติธรรม อันนี้ก็เราก็มี ชีพราหมณ์ชี พราหมณ์ชุดหนึ่งที่มาคอยทำความสะอาดให้อยู่ประจำประจำนะครับ
ส่วนนี้ศาลาชามาตรฐานที่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงปูกระเบื้องพื้น พื้น เฉพาะพื้น ส่วนอาสนะทั้งสองฝั่งนั้นเราจัดการเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอน บอกบุญ ก็ น่าจะมาปูหลังจากตรุษจีน สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า นี้แหละครับ ภาพศาลาการเปลี่ยนหลังเก่า ซึ่งอยู่ชำรุดทรุดโทรมแล้วก็กุฏิ เมื่อกี้ที่ถ่ายจากข้างหลังด้านหลัง ให้เห็นด้านหน้า ส่วนนี้คือหอระฆัง เราสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม หอระฆังที่สร้าง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม งบประมาณประมาณสี่แสนกว่าบาท นี่คือสถูปบรรจุอัฐิ ท่านเจ้าวาดองค์ ก่อนนะครับที่ล่วงไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรามาสร้างสถูปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บรรจุกระดูกท่านไว้อัฐิท่านของท่านนะครับ ทีนี้จะพาเดินเข้าไปสู่ภายใน ของด้านหลังด้านหลังวัดภายในแต่ด้านหลัง ครับ กุฏิด้านหลังของกุฏิด้านข้างด้านหน้าเป็นเดิมทีด้านกุฏิหลังนี้อยู่ด้านหน้าวัดนะครับแต่ปัจจุบันมาอยู่หลังวัด ศาลานี้สร้างไว้เวลาบังสกุล นี่คือบริเวณทางเข้าส่วน อิฐที่ปูพื้นนี่ก็ได้อนุเคราะห์ งบประมาณของอบตนะครับ ก็ทำเรื่องขอโครงการไปปรับภูมิทัศน์ไป ก็ได้มาทีละ สามแสนสี่แสนงบประมาณของอบตมีไม่มากไม่มากพอที่จะบูรณะทีเดียวเยอะๆจนสำเร็จรุ่ล่วงได้ นี่คือด้านหลัง ของกุฏิอีกฝั่งหนึ่ง นี่เดิมนี่คือ สถูปที่บรรจุอัฐิของเรา ญาติโยมผู้ที่มา อุปถากวัดของเรานี่นะครับ ซึ่งก็ได้ทำการย้ายมาจาก ด้านหน้าของ ด้านข้างรอบข้างรอบๆของพระพุทธรูปยืนอุ้มบาตรซึ่งเป็นอยู่ด้านด้านนอกของวัดด้านหน้าของวัด ครับ ก็มาทำการมาไว้ตรงนี้เพื่อความเหมาะสมของ
ครับนี่คือสภาพของแม่น้ำแม่กลอง ด้านหน้าวัด ในสมัยโบราณ แต่ปัจจุบันนี้ กลายไปอยู่หลังวัดเนื่องจากการคมนาคม ได้เปลี่ยนแปลงสภาพไป ขณะนี้แม่น้ำแม่กลองไม่สามารถที่จะเดินทางได้อย่างสะดวกเนื่องจากว่า ตื้นเขิน เพราะเดิมที แม่น้ำแม่กลองถ่ายแม่น้ำแม่กลองนี่ก็ จะมีน้ำเมื่อน้ำหน้าน้ำนองนะครับจะล้นตลิ่งขึ้นมาถึง ประมาณอัศจรรย์ จะอยู่ประมาณอัศจรรย์ท่านที่สอง แต่ทีนี้พอ เริ่มสร้างเขื่อน นะครับเริ่มสร้างเขื่อน ไหลเขื่อนที่สอง ก็น้ำก็ลดลง ประกอบกับมีการมาดูดทราย ทำให้ท้องน้ำลึกลงไป ปัจจุบันนี้ก็มีน้ำขึ้นน้ำลง <laughs> ให้เห็น ในบริเวณนี้ เมื่อก่อนนี้ก็มีการ เลี้ยงปลากระชัง คือพระเลยเลยจากหน้าวัดไป สองทั้งสองฝั่งปัจจุบัน <laughs> ปลากระชัง เลี้ยงยากเพราะว่าน้ำน้อยไม่พอที่จะ สร้างกระชังริมตลิ่งไปไว้กลางตลิ่งก็มีพื้นที่กลางกลางแม่น้ำก็มีพื้นที่ให้เรือวิ่งนิดได้นิดเดียวเพราะมันน้ำตื้นมาก ครับ ครับก็จะเห็นภาพของวัดกลางป้ายของวัด เดิมทีซึ่งเป็นด้านด้าน ด้านหน้าวัด นี่เป็นป้ายเดิมนานหลายปีแล้ว ครับนี่ป้ายนี้คือป้ายวัดมีทางเข้าของวัดสมัยก่อน ซึ่งมีทองสองทางนี่ครับนี่หนึ่งทางหนึ่ง มีทางหนึ่ง หลายๆคนก็เข้าใจผิดนะครับว่าพอผ่านมาทางนี้แล้วจะเห็น ป้ายวัดกลางคลองข่อยซึ่งอยู่ด้านริมแม่น้ำ ก็จะเข้าใจว่าอ้าว วัดอยู่ตรงนี้ และทางเข้าอยู่ที่ไหนมีป้ายใหญ่อยู่ตรงนี้ นะครับก็บางคนก็หลายๆครั้งที่ว่า มีบุคคลมาแล้วก็ถามหาว่าวัดทางเข้าทางไหนซึ่งจริงๆแล้วมันก็ เห็นถนนนะครับ สภาพสภาพการมองก็มองเห็นว่า นี่คือรั้ว มีชื่อวัด ด้านในในรั้วนั่นเป็น ศาลาอาคารกุฏิต่างๆก็น่าจะเข้าใจได้ว่าเออวัดอยู่ข้างใน แต่กลับ กลายเป็นว่า <laughs> ต้องโทรเข้าไปถาม
ความศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จ หรือพระยืนอุ้มบาท ก็จะเห็นได้จากการที่มีประชาชนทั่วไป นำภาพยนตร์บ้างมาแก้บน นำละครบ้างมาแก้บน ครับ วันนี้ที่วัดก็มีการแก้บนด้วยภาพยนตร์พอดีนะครับ ส่วนประทัดนั้น ตั้งแต่อาตมาภาพบวชมาอยู่วัดนี้ ยังไม่เคยมีวันใดเลย ที่ไม่ได้ยินเสียงประทัดนะครับ ครับ ต่อไปผมก็จะแนะพาท่านมาพบกับท่านเจ้าวาดวัดกลางนะครับซึ่งจะขอแนะนำให้ท่านรู้จักว่า ท่านมีเหตุและผลในการพัฒนา วัดนี้อย่างไร
ครับ ผม ก็มา ใจ
ก็จากที่เห็นนะครับที่เห็นในสภาพโดยรวมของวัด ที่เห็นทางด้านภูมิทัศน์ ทางด้านการจัดการต่างๆทราบว่าตั้งแต่ กราบเรียนท่านพระเดชพระคุณเจ้าวาดว่า ท่านมีวิธีคิดในการบริหารทางด้านสาธารณูปการคือ สิ่งต่างๆทางวัตถุต่างๆภายในวัดอย่างไรครับ
การบูรณะก็จะยึดเอาตามหลักของ สมเด็จโตเป็น เป็นที่พึ่งคือสมเด็จโตเคยทำพระอุบาทนี้เคยทำเป็นแบบโบราณไว้แล้วก็พยายามจะ ทำให้ย้อนไปหาแบบโบราณให้มากที่สุดโดยเฉพาะ โบสถ์หรือวิหารเก่าเราก็จะทำให้แบบว่าอนุรักษ์เอาไว้ เพราะว่ามันเป็นของเก่าแก่
ส่วนการจราจรในส่วนของสร้างแผนสร้างวัดนะครับ ก็ ช่วย ก็ การ ส่วนกุฏิสถานที่หลายแห่ง ที่ทรุดโทรม ท่านมีวิธีการอย่างไรที่จะให้ญาติโยม มาช่วยดูแล
แล้วก็ พยายามหาบอกบุญญาติโยมที่อยู่นอกเหนือจากพื้นที่ที่วัดอยู่เพราะวัดนั้นอยู่ในเขตที่ชุมชนมัน คือว่าน้อยด้วยแล้วก็วัด มีเยอะด้วยภายในตรงตารางนี้โดยเฉพาะโซนของตำบลคลองคอยที่มีสี่วัดวัดกลางนี่คือ เรียกว่ามีโยมที่จะขึ้นกับทางวัดที่น้อยที่สุดเพราะเราพยายามหาโยมด้านนอกโดยเฉพาะผู้ที่เป็นศิษย์ของสมเด็จโตแล้วก็พยายาม เราพยายามจะติดต่อ ผู้ที่มีชื่อเสียงในขณะนี้อย่างเช่นตำรวจที่รอสุดแล้วก็อยู่ในตำบลคลองคอยแล้วก็ติดต่อให้ดำเนินการคือช่วยไปบอกบุญบริจาค กับพวกแฟนเพจทั้งหลาย อีกช่องทางหนึ่ง
แล้วท่านเดินทางมาไงครับสมเด็จโตครับจึงได้มาวัดตามนี้ได้ครับ
ก็คือถ้าตามประวัติเดินทางมาก็คือสมัยก่อนก็ต้องเป็นทางเรืออย่างเดียวครับเพราะว่า เรื่องรถราก็ไม่เจริญแต่ถ้าถามว่ามาสมัยไหนต้องไปย้อนดูประวัติศาสตร์สมัยก่อนท่านออกธุดงค์ต้นต้นรัชกาลที่สามนะครับท่านธุดงค์มาแต่ ที่จะระบุพศ ชัดคือที่วัดกลางนี่ระบุชัดไม่ได้ครับเพียงแต่มีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกก็คือมีต้นโพที่ท่านมา ปรากฏที่จำพรรษาแล้วก็พระอุ้มบาตรเป็นเป็นที่ระลึกคือเป็นที่ท่านสร้างเอาไว้ ในสมัยที่ท่านมาจำพรรษาณที่วัดกลาง
แต่ผมมองดูแล้วเหมือนว่าท่านจะมาอยู่นานครับเนี่ยผมพระที่เก่าแก่ ผมมองหรือมาเพียงแต่ผ่านมาแล้วก็ไปหรือว่าพักแรมเป็นปีเป็นอะไรนี้หรือเปล่าครับ
ก็คือถามว่าถ้านามก็การสร้างพระคงจะนานพอสมควรนะครับแต่นี้ว่าที่นี่ไม่มีใครรู้จักท่านก็เลยไม่ได้บันทึกเอาไว้ว่าท่านมาอยู่จำนวนกี่ปีกี่เดือนนะครับแต่ระบุไว้เพียงแต่ว่าท่านมา มาที่ว่าปรากฏที่ต้นต้นโพแล้วก็มาได้สร้างพระอุ้มบาทเพราะการสร้างพระอุ้มบาทองค์ใหญ่ประมาณสักหกวาสองศอกคือประมาณสักสามเมตรครับใช้ระยะเวลา นานนิดหนึ่งยิ่งสมัยก่อนด้วยครับเพราะมันไม่ ไม่เจริญเหมือนสมัยนี้ครับคงจะนานนะครับ
แล้ว แล้ว กับการจัดงานเป็นที่ระลึก ของท่านมีบ้างเปล่าครับ
คือจากการก็มีงานประจำปีปิดทองพระยืนอุ้มบาทครับโดยตรงเลยแต่จะจัดใน ช่วงปัจจุบันก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนครับเพราะเนื่องจากเมื่อหลวงพ่อรูปที่แล้วคือเจ้าวาดรูปเก่าก็จะจัดในช่วงสงกรานต์แต่ผมมารับตำแหน่งก็คือวัยวัฒกรบอกว่าควรจะจัดในช่วงตรุษจีนก็เลยจัดมาเป็นปีที่สิบสองสิบสามแล้วตั้งแต่มารับตำแหน่งเจ้าวาด
มามาก
คนถามว่ามากก็คือจริงๆแล้วคือตามที่เรา ได้ทำมาก็คือส่วนมากจะเป็นคนในละแวกชุมชนที่รู้จักสมเด็จโตภายในหมู่บ้านนี้ครับแต่คน ด้านนอกก็พอมีสมควรแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่เหมือนกับปิดทองลูกนิมิตเลยครับก็เป็นงานประจำปี
ได้ความได้รับรู้ ข้อความหรือว่า หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆภายในวัดบ้างพอสมควรนะครับซึ่งต่อไปเราจะแนะนำท่านไปในที่อื่นๆวันนี้ก็ขอกราบขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็หลังจากที่พวกเราพานำชมบริเวณวัดกลางตำบลคลองข่อย มาพอสมควร ก็ถึงบทสรุปสุดท้าย ที่เราจะบอกท่านว่าการรายงานครั้งนี้ก็จะจบลงโดยการที่ให้ท่านได้ เห็นพุทธรูปยืนอุ้มบาตรที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้มาสร้างไว้ เดี๋ยวรายละเอียดในส่วนนี้ท่านก็คงได้รับชมมาบ้างแล้ว นะครับ
ผมขอจบยังไง
ต่อไป การการการประชาสัมพันธ์เชิงพุทธในวิชานี้ของวัดกลาง วัดกลางตำบลคลองข่อยนะครับ ก็ต้องขอจบสรุปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ